สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมหน่วยคอมมานโดครับ อยู่ วัดบ้านหนองหว้า ตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้ก็ตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ check sound ทดสอบเสียงครับ วันนี้มาลงจอ ยี่สิบ เมตรครับ อยู่ พื้นที่ ตั้ง มาลงอยู่หลังวัด บ้านหนองหว้าครับ ติดกันเลย ใครอยู่ใกล้ก็มาได้นะครับ พื้นที่ก็สวยครับ หลวงพี่เกรดที่ไว้เรียบร้อยแล้ว กับข้าวอร่อยมาก แกงหน่อไม้อร่อยมาก เป็นผัดพริกแกงหน่อไม้นะ รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น เฟื่องไฟเรื่องอะไรก็ขึ้นหมดทุกอย่างหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ คลุมเต็นท์หมดแล้ว เหลือแค่ ทดสอบระบบช่วงเย็นอย่างเดียวครับ รถหน่วยค่อยจอดตรงนู้นครับ อากาศวันนี้ก็ร้อนพอสมควรครับ แต่ดีที่ยังมีลมบ้างนิดหน่อย ค่อยให้ไม่อบอ้าวมากๆ วันนี้ทีมงานมากันก็มาประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ชีวิตครับ มาทีมงานคอนวอย ของหน่วยคอมมานโด ช่วยมาถึงก็ช่วยกันตั้งของดีครับ ดูหน้าที่ แบ่งหน้าที่กันชัดเจน ตอนนี้ก็พากันนอนพักผ่อนแล้วครับ นอนรอเวลาอย่างเดียว แต่พื้นที่สวยงามครับ ลมก็มาจากด้าน ลมจะมาจากด้านข้างครับ ด้านข้างเข้ามาดูจากทิศทางของ ธงธงชาติข้างบนครับ แล้วก็หลายจะมีมีบางคนที่ถามว่า ทำไมต้องติดธงข้างบน บางทีเอ่อเอาไว้ ประโยชน์ส่วนหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือไว้ดูทิศทางลมครับ นี่ก็เป็นประโยชน์หนึ่งอย่าง ลมมาทางไหน ลมข้างบนเป็นยังไง หรือเวลาเราขึ้นจอ ช่วงเวลาเราฉายหนังอย่างนี้ ว่าเออมีลมไหมบางทีเราดูไม่ออกครับ ถ้าเกิดเราไม่เราไม่ใช้ธง ถ้าเป็นหน้าจอ ถ้าเป็นขึ้นจอไว้เฉย เราแยกเราดูไม่ออกครับว่าลมมาทางไหนกันแน่อย่างนี้ มันจะยากเวลาดึกๆครับ ไม่รู้ว่าลมแรงไม่แรงอะอย่างนี้ลมประมาณนี้ลมมาจากด้านข้างไม่เป็นไรครับ ลมจะผ่านด้านข้างไปเลย ก็ถือว่าปลอดภัยครับ แต่ถ้าลมมาจาก ข้างหน้าเรายังมี ยังมีสลิงอะไรดึงช่วยอยู่ แต่ถ้ามาจากข้างหลังอันตรายมาก โอกาสที่จะล้มมามันสูง แต่ถ้าเราตั้งพื้นตั้งตั้งจอตั้งอะไรก็จะดูทิศทางลมก่อนครับ มาด้านข้างอย่างนี้ก็ปลอดภัยครับ ไม่เป็นอะไร แต่ก็ต้องยึดสลิง ให้แน่น สมอต้องเยอะไว้ก่อน พื้นที่งานวันนี้ก็สวยครับ ดินก็แข็งๆอยู่ครับ เป็นดินเหนียวฝนไม่ตกก็ถือโอเค เนี่ย สวยงามครับ ป๋า เขาบอกว่าป๋าเป็นคนดังไปแล้ว
ใครเป็นคนดัง
นี่เขาถามที่หมู่บ้านใช่ไหมรูปใครรูปใครใช่ไหม เขาถามไหม เห็นเขาลงเพจกันเลย ไหนว่ามีคนคิดถึงอยู่
ดังดังอะไรมีใคร
ยิ้มหน่อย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 เดี๋ยวถ่ายด้วยก่อน นี่ เขาถามว่าโชเฟอร์โสดไหม โสดไหมลุง
โสด
โสด เดี๋ยวอุปกรณ์ก็ทุกอย่างก็ตั้งเส้นเส้นหมดทุกอย่างนะครับ เหลือแค่ทดสอบระบบอย่างเดียว นี่ครับสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว
บอกเขาว่าเก่งทุกอย่างไง
อะไรนะ
บอกเขาว่าเก่งทุกอย่าง
เก่งอะไรบ้าง
เก่งอะไรทุกอย่าง
อืมทุกอย่าง เครื่องเสียงแล้วก็ลงครบหมดแล้วครับ แล้วทดสอบระบบตอนบ่ายสาม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของจำมาทองภาพยนตร์ Fanclub ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ